เห็นไหมทุกคนคือเนื้อเขาจะแบบ feel ละลาย เวลาที่เราถูไปที่ผิวเห็นไหมผิวมันก็จะดูแบบมีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ที่สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะเย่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 สำหรับวันนี้นะคะเราก็มารีวิวกันบ้างตามหัวข้อคลิปที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นน้องคนนี้เลยค่ะท่าดาสำหรับ Vitamin Enriched Face Base นะคะเบสบำรุงผิวตัวดังจากแบรนด์ Bobbi Brown นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆในคลิปแต่งหน้านะคะลูกหมีก็เคยหยิบใช้น้องกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนตัวลูกหมีก็คือใช้แล้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับคุณสมบัติหลักๆของน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเรานะคะแล้วก็เวลาที่ทาก่อนแต่งหน้าแล้วเนี่ยผิวของเราก็จะดูสวยขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนในระหว่างวันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกหมีก็จะมาทาให้ทุกคนดูกันนะคะแล้วก็จะมีออกไปทดสอบในระหว่างวันให้ด้วยนะคะว่าผลลัพธ์หลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราตัดภาพกลับไปตอนหน้าสดแล้วก็เริ่มใช้น้องกันเลยละกันค่ะชดาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะซึ่งอันนี้ลูกหมีลงสกินแคร์ไปบางส่วนแล้วนะจะบอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันใช่ไหมคะคิดว่าน้องเนี่ยเป็น base makeup ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็น base บำรุงผิวนะคะก็คือสามารถใช้เป็น feel แบบว่าสกินแคร์ได้เลยนะคะทุกคนสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูตัว texture กันก่อนนะคะพอเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับแผ่นกั้นแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นแผ่นพลาสติกนะแล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นสีครีมๆแบบนี้เลยนะคะถ้าทุกคนสังเกตคือเขาจะดูมีความข้นใช่ไหมคะแต่พอเวลาที่เราทาลงไปที่ผิวของเราแล้วนะคะว่าค่อยๆละลายค่ะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยนะลูกหมีชอบมากๆตรงที่เขาจะไม่ทิ้งคราบค่ะแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเนอะหนะไว้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีผลต่อเมคอัพนะคือสามารถใช้แล้วก็แต่งหน้าต่อได้แบบปกติมากๆเลยนะคะซึ่งส่วนตัวลูกหมีรู้สึกว่า texture เขาว่าให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า feel like butter melt like ice cream สุดๆเลยนะคือถ้าเกิดว่าใครที่ใช้อยู่จะรู้สึกเหมือนกันไหมคือแบบ texture จะมีความนุ่มๆแล้วก็แบบเออมันละลายเข้าสู่ผิวของเราไปเลยค่ะคือเขาจะมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมนะคะจากเกรปฟรุตกับเจอราเนียมค่ะมันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นส้มนะคะทุกคนเวลาที่เราใช้มันก็จะเป็น feel กลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็มีทั้งวิตามิน บี วิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี เป็นส่วนผสมด้วยค่ะ
ซึ่งเขาจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิวด้วย สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย
จะทาบริเวณข้างแก้มให้ดูกันก่อนนะคะที่เราเริ่มทาจากข้างแก้มก็เพราะว่าบริเวณข้างแก้มนะคะก็คือจะเป็นบริเวณที่ผิวเรามันน้อยที่สุดใช่ไหมคะก็จะทาไปเลยนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ยเขาค่ะเห็นไหมทุกคนคือเนื้อเขาจะแบบ feel ละลายแล้วก็แบบซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆไล่มาที่บริเวณคางแล้วก็จมูกแล้วก็หน้าผากนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกนะคะก็คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเราก็เราจะทาก่อนกันแดดหรือว่าหลังกันแดดดีนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยก็แบบไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะทุกคนแต่ว่าอย่างที่ลูกหมีบอกไปเนาะว่าน้องเขาเป็น feel เหมือนแบบสกินแคร์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกหมีก็แนะนำว่าให้ทาก่อนที่จะลงกันแดดละกันค่ะก็สามารถทาเจ้าตัว Vitamin Enriched Face Base ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยกันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะให้ดูผิวเปรียบเทียบนิดนึงนะคะระหว่างข้างที่ลงเจ้าตัว Vitamin Enriched Face Base ไปแล้วนะคะกับข้างนี้ที่ยังไม่ลงนะคะสังเกตได้ว่าข้างที่ลงไปแล้วนะคะผิวของเราก็จะดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแบบสุขภาพดีมากขึ้นใช่ไหมคะเวลาที่เราถูไปที่ผิวเห็นไหมผิวมันก็จะดูแบบมีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะไม่ทิ้งคราบนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้ด้วยเลยนะคะส่วนข้างที่ยังไม่ลงนะสังเกตได้ว่าผิวของเราก็จะดูแห้งๆกร้านๆนิดนึงนะคะพอเวลาเอามือถูที่ผิวผิวมันก็จะแบบเห็นไหมเพื่อนๆจะได้ยินเสียงแบบ คือเหมือนผิวมันยังแบบมีความแห้งอยู่ยังไม่ชุ่มชื้นดีขนาดนั้นนะคะ ไปลงกันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อมาเราจะลงรองพื้นกันนิดนึงนะคะซึ่งรองพื้นที่ลูกหมีจะใช้วันนี้นะคะก็จะเป็น Bobbi Brown นะคะ Skin Long Wear Weightless Foundation เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ ด้วยกันถึงสองบวกนะคะเพราะว่าเจ้าตัว Vitamin Enriched Face Base นะคะเวลาที่เราใช้ร่วมกับพวกเมคอัพหรือว่ารองพื้นอย่างนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะมาใช้ทุกคนดูกันด้วยนะจะได้แบบว่าเห็นภาพการใช้งานกันนิดนึงนะคะ แต้มเนื้อรองพื้นไปก่อนเลย เสร็จแล้วใช้แปรงนะคะในการเกลี่ย เห็นไหมสังเกตได้ว่าตัวตัวเนื้อรองพื้นเขานะคะ ก็คือจะเกลี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นคนที่ผิวแห้งหรือว่าแบบผิวขาดน้ำนะคะ ขาดความชุ่มชื้น คือลูกหมีว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ คือแนะนำให้ใช้คู่กับพวกรองพื้นอะไรอย่างนี้ได้เลย เพราะว่านอกจากเขาจะช่วยทำให้เมคอัพติดทนแล้ว เขาก็ยังช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูสุขภาพดีด้วย เพราะว่าเขาเป็นเหมือนเบสบำรุงผิวของเราไปด้วยเลยนะคะอ่ะ อันนี้ก็ทาไปเลย ทาดาไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดู finish ผิวกันใกล้ๆอีกทีนะคะ ผิวที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอัปเดตผิวกันในระหว่างวันด้วยเนาะเดี๋ยวลูกหมีมีออกไปข้างนอกนิดหน่อยนะคะ มีไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ถือโอกาสว่าเออเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันเลยละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่าผลลัพธ์ให้ฟังกันอีกทีละกันเนาะอ่ะโอเคค่ะงั้นก็ go กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตผิวกันนิดนึงนะคะ ผิวที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ อันนี้น่าจะผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างที่เราลงเจ้าตัว Vitamin Enriched Face Base ไปก่อนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าผิวของเรายังดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังดูมีความชุ่มชื้นอยู่นะ ถ้าทุกคนสังเกตใช่ไหมคะ แล้วก็สีเมคอัพใดๆนะคะ ก็คือยังชัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูไม่มันเมือกด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับข้างนี้ที่เราไม่ได้ลงเจ้าตัว Vitamin Enriched Face Base ไปนะคะ ผิวจะดูมีความ matte มากกว่านะคะ แล้วก็บริเวณตรงแก้มเนี่ยสีแก้มก็คือจะดูซีดมากกว่าข้างนี้นะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ สังเกตได้ว่าข้างเนี้ยคือหน้าแก้มเราอ่ะจะแบบเบลอรูขุมขนได้ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าข้างเนี้ยก็คือรูขุมขนเริ่มชัดขึ้นนะคะ ในระหว่างวันเนาะ สำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่ผิวแห้งหรือว่าเมคอัพไม่ค่อยติดทนในระหว่างวันนะคะ ลูกหมีว่าการที่เราใช้แบบว่าเบสบำรุงผิวก่อนแต่งหน้านะคะ ก็ช่วยได้มากๆเลยนะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับ BOBBI BROWN นะคะ Vitamin Enriched Face Base เบสบำรุงผิวจาก BOBBI BROWN นั่นเองค่ะ ก็ลองดูรีวิวของลูกหมีเพื่อช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะ ยังไงวันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมที่ดูคลิปนี้กันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้จ้า บ๊ายบาย